สวัสดีครับ สวัสดีพ่อแม่พี่น้องท่านผู้ชมทางบ้านทุกท่านนะครับผม วันนี้อยู่กับช่อง YouTube บ้านสวน Channel นะครับ ผมพาพี่น้องเบิ่งบ้านสวนงบน้อยของผมเองนะครับผม บ้านหลังนี้นะครับงบสร้าง สองแสนหกหมื่น บาทนะครับค่าสร้าง หนึ่งแสน บาทนะครับพี่น้อง บ้านหลังนี้ สองแสนหกหมื่น บาทนะครับค่าสร้าง หนึ่งแสน บาท ขนาดพื้นที่ใส่ซอยนะครับข้างล่างแปดสิบเอ็ดตารางเมตรนะครับข้างล่าง ข้างล่างเทพื้นปูนแบบนี้ครับแปดสิบเอ็ดตารางเมตรนะครับ เสาเมตรหลักๆนะครับเสาหลักๆเก้าต้นนะครับ ซึ่งโอบให้ไม่ได้ต้นใหญ่ขึ้นแบบนี้ครับเก้าต้น แล้วต่อเกยไปสามต้นนะครับแล้วก็เห็ดเป็นลาดปูนทั้งหมดเลยนะครับพี่น้อง ส่วนข้างบนนะครับสองห้องนอนนะครับหนึ่งระเบียงนั่งเล่นนะครับ ห้องนอนขนาดสามเมตรคูณ สามจุดห้า นะครับ ทั้งสองห้องซ้ำกันนะครับ ส่วนระเบียงนั้นนะครับ กว้างสามเมตรยาวเจ็ดเมตรนะครับ ระเบียงนะครับผม เป็นทรงบ้านสวนนะครับทรงบ้านสวนเกษตรนะครับ อยู่กลางทุ่งนาแบบนี้ครับพี่น้อง มีแต่ทุ่งนานะครับ ซึ่งผมมาอยู่นี่นะครับบ้านหลังเดียวนะครับผม ก็ห่างไกลจากไฟฟ้าพอสมควรนะครับ ตอนนี้ผมก็ ถึงขั้นตอน หาไฟหาอย่างเข้ามาแล้วนะครับกำลังจะลองหาวิธีหาไฟเข้ามานะครับผม พาพี่น้องเบื้องบ้านงบน้อยผมนะครับ หลังนี้ สองแสนหกหมื่น บาทนะครับจ้างสร้างในหมู่บ้านนะครับทีมสร้างในหมู่บ้านนะครับเพิ่นสร้างเองเฮ็ดให้นะครับผมเขาหาไม้มานะครับ ไม้ของผมเองนะครับพี่น้องนี่ ไม้ผมมีเองนะครับตัดจากทุ่งนาผมนะครับแล้วก็เลื่อย จ้างแต่สร้างมาเลื่อยนะครับ สร้างเลื่อยต่างหากนะครับผมมันก็เลื่อยกองไปก้อนนี่แหละจนมันเขามั่นใจว่าไม้เขาพอนะครับว่าจะไปบอกสร้างมาเบิ้งแล้วก็มาเฮ็ดเราคุยราคากันนะครับ ซึ่งหลังนี้ผมสร้างอยู่สามรอบนะครับก็จะเสร็จนะครับผม สามรอบรอบละสองหมื่น สามหมื่นไปนะครับ จนกว่าจะเสร็จจนกว่าจะแล้วนะครับผม จ้างสร้างในหมู่บ้านนะครับไปคอยสร้างคอยเฮ็ดไปนะครับสามรอบนะครับผม นี่ครับออกแบบเองนะครับผมเฮ็ดเขียนแบบเฮ็ดแบบเองนะครับผมจึงจะได้ทรงนี้มานะครับเป็นบ้านทรง แบบเป็นบ้านไม้สองชั้นข้างล่างใต้ถุนปล่อยโล่งนะครับ จะอยู่กับบรรยากาศธรรมชาตินะครับนี่ แล้วก็ผมเฮ็ดสวนเกษตรผสมผสานผมขุดสระปลูกต้นไม้รอบหันอีกไร่หนึ่งนะครับเฮ็ดบ้านอยู่นี่นะครับพี่น้อง นี่ครับผมวางแผนว่ามาอยู่นี่นะครับมีไฟฟ้ามีหยังครบแล้วก็มาอยู่นี่แบบ เต็มระบบเลยครับตอนนี้ก็ทันได้เต็มระบบปานใดนะครับเพราะว่าพอมีไฟฟ้านะครับ ตอนมาอยู่ใหม่ๆไฟฟ้า สำคัญที่สุดนะครับพี่น้องมันมืดนะครับอยู่กลาง ทุ่งนาแบบนี้นะครับมันก็ค่อนข้างน่ากลัวคือกันนะครับ ผมก็มี เฮ็ดล่าสุดไปกับแผงโซลาร์เซลล์ครับพอได้ใส่น้ำนะครับผมก็มีน้ำใส่แล้วไปหิวมาใส่ในห้องน้ำผมครับพอได้หิวมาใส่นะครับนี่ พอได้ใส่น้ำแล้วนะครับ เราให้ต่อระบบน้ำต้องมีแทงอีกนะครับผมระบบน้ำ อนาคตนะครับ พี่น้องท่านใดเอาไปเฮ็ดเป็นตัวอย่างแบบอย่างใดเลยนะครับพี่น้อง ล่างเป็นประมาณนั้นสิครับ ส่วนมากก็อยู่แต่ล่างนะครับผมอยู่ล่างเป็นส่วนมากเลยนะครับ ช่วงนี้ก็ ฮ้อนครับยังเว้นก็อยู่ล่างไปนะครับนี่ ถ้าให้พี่น้องเบิ้งนะครับเป็นไอเดียเป็นแบบบ้านไปนะครับ รีวิวพี่น้องเบิ้งอยู่เรื่อยๆนะครับผม กับบ้านสวนเกษตรผสมผสานผมเองนี่แหละพี่น้องนี่ เคียงหัวกับเฮ็ดง่ายๆอ้อมง่ายๆครับเพราะได้กันงัวกันหยังนะครับผม พื้นที่อยู่นี่มันสิบไร่นะครับ แต่เขาก็กันแค่งัวแต่หม่องเขาเฮ็ดสวนเกษตรเฮ็ดบ้านนะครับสองไร่ อืม คอยเฮ็ดคอยสร้างไปนะครับไม่อยู่นี่แบบจะบ่วุ่นวายกับไผนะครับ อยู่กับครอบครัวเจ้าของนะครับอยู่กับครอบครัวเจ้าของแบบสงบสงบนะครับอยากอยู่แบบสงบ อันนี้เป็นเสาเกยนะครับเสาเกยใส่เสาหนาหานะครับ เสาหนาหาส่วนเสาตัวใหญ่ผมจ้างสร้างมาโอบเพิ่มนะครับผม โอบเพิ่มนะครับเสาหนาเป็นสิบสองแล้วนะครับนี่ยางใหญ่เลยนะครับพี่น้อง เสาปูนยางใหญ่ครับเก้าต้นเป็นต้นหลักๆนะครับของบ้านนะครับเพื่อความแข็งแรงนะครับที่แรกมันต้นหน่อยนะครับต้นหน่อยผมยานมันบ่แข็งแรงนะครับ บ่ได้ลงเสาเข็มนะครับผมเฮ็ดเสา ลงพื้นธรรมดานะครับ แต่ว่าข้างล่างผมเทคานเบิดเลยนะครับผมเทคาน เทคานเบิดทุกช่องทุกห้องนะครับมีคานเบิดนะครับนี่ เทคานใส่เบิดนะครับเพื่อยึดให้มันแข็งแรงขึ้นแล้วก็เทปูนอัด กับคานเต็งไว้นะครับเต็งเสาไว้อย่างดีเลยนะครับผม ก็จะเป็นของลงเข็มนะครับ เฮ็ดแบบนี้ก็ได้พี่น้อง บ่ทางเขามาค่อนข้างลำบากครับทางเขามาเป็นทาง มาหน้าเข้าธรรมดานะครับบ่ได้เป็นทางแบบ หินทางนี่นะครับ ค่อนข้างแดดแน่พี่น้อง แดดฮ้อนนะครับยามนี่ฮ้อน บรรยากาศนะครับท้ายท้ายนอกพี่น้องเบิ้งนะครับจะพาขึ้นเบิ้งบนบ้านครับ สองห้องนอนครับสองห้องนอนข้างบนเนี่ยครับพี่น้อง นี่สองห้องนอนระเบียงนั่งเล่นกะย่างนี่ครับ ย่างดีเลยนะครับผมอยู่หันเย็นสบายเลยนะครับขึ้นไปข้างบนบ้านนะครับเดี๋ยวพาขึ้นไปเบิ้งเลยพี่น้อง พาเบิ้งแบบบ้านนะครับเดี๋ยวพายางอ้อมเบิ้งเพื่อพี่น้อง เดี๋ยวไปเฮ็ดเป็นตัวอย่างนะครับ ข้างล่างเนี่ยแปดสิบเอ็ดตารางเมตรนะครับผมเทพื้นปูนไว้ปล่อยโล่งแบบนี้นะครับ ตักน้ำพอได้ใส่ น้ำใส่น้ำสะอาดแล้วนะครับผมน้ำจากบาดาลเท่านะครับนี่บาดาลแล้ว น้ำใส่อย่างสะอาดแล้วนะครับ ก็เลยล้างหน้าแปรงฟันยามมื้อเช้านะครับพี่น้อง พายางเบิ้งมาเบิ้งหน้าบ้านน้ำนะครับ ทางที่ค่อนข้างที่แดดเนี่ยครับมาทางนี้ โดนแดดเต็มๆนะครับผม หน้าบ้านก็ทางบันไดขึ้นเป็นแบบนี้เลยนะครับผม ต่อมุกออกมานะครับต่อมุกต่อบันไดออกมาเอานะครับผมบ่ได้เฮ็ดบันไดในโตบ้านนะครับเพื่อจะได้พื้นที่ใส่สอยมันหลายขึ้นนะครับถ้าเอาบันไดทะลุขึ้นโตบ้านขึ้นไปหันนะครับมันพื้นที่ใส่สอยที่น้อยลงนะครับถ้าเฮ็ดแบบนี้นะครับเขาก็เสริม ปูนนะครับเสริมปูนขึ้นมาแล้วก็เสาปูนแล้วก็เฮ็ดบันไดอยู่นอกตัวบ้านแล้วก็เฮ็ดเกยให้เขาเอานะครับ เกยให้เขา กันแดดกันหยังเอานะครับนี่กันแดดของบันไดไปนะครับนี่ ทางหน้าบ้านนะครับ ก็นั่นก็เป็นมุกกัน มันมันถีบฝนลงนี่ตรงๆนะครับฝนลงแดดลงตรงๆผมก็เลยเฮ็ดไว้นะครับเลยเฮ็ดไว้ ทางหน้าบ้าน ก็บ้านงบน้อยๆนะครับ สองแสนหกหมื่นบาทพี่น้องค่าสร้างหนึ่งแสนบาทแล้วที่เหลือก็ซื้อของเองนะครับ ซื้อของจากร้านวัสดุก่อสร้างเองเลยนะครับผม คุยกับเพิ่นเองนะครับว่าเอาอย่างแน่คอยเอาไป ขาดเหลือใดเพิ่นก็มาส่งเรื่อยๆนะครับผมทางบ้านผมก็ค่อนข้างดีนะครับ ร้านก็อยู่บ่ไกลนะครับผมสิบกิโลนะครับ เพิ่นก็ไปส่งตลอดมาส่งตลอดนะมีกระบะหน่อยครับเขามาส่งตลอด ปูนเอามาได้ทีละหน่อยค่อยๆเอามาทีละคิ้วทีละหยังไปนะครับค่อยๆเอามาส่งเรื่อยๆดีครับครับพี่น้องเอ้ย ทางขึ้นบันไดนะครับบันไดมีเก้าขั้นนะครับพี่น้อง ข้างล่างนี่สามก้อนนะครับสามเป็นหกนะครับเป็นเก้าขั้นนะครับเป็นสองพัก เป็นโซ่บันไดสองพักนะครับ นี่ พวกซื้อของซื้ออย่างเนี่ยผมเลือกเองเบิดเลยนะครับนี่ผมเป็นคนเลือกเอง ของนะครับบันไดนี่ก็ ซื้อนะครับนี่ก็ ซื้อมาเปิดนะครับเนี่ยผมผมเลือกเอง พื้นเป็นพื้นสมาร์ทบอร์ดนะครับ สมาร์ทบอร์ดทั้งหลังนะครับผม ทางขึ้นมาเป็นประมาณแบบนี้ครับพี่น้อง นี่ เจอระเบียงนะครับชั้นสองพี่น้องย่างขึ้นในเบิ้งนะครับบนบ้าน บรรยากาศขึ้นมาบนบ้านทั้งสี่นะครับนี่มองไป สระน้ำผมก็ทั้งสี่เลยนะครับบรรยากาศ นี่ เขาหนาแรงนะครับแต่เขาช่วงหนาฝนเมื่อกี้นะครับโอ้เย็นสบายเลยนะครับผม หน้าหนาวก็หนาวแห้งครับอยู่นี่ นี่ครับระเบียงนี่สามเมตรคูณเจ็ดเมตรนะครับ กว้างสามยาวเจ็ดพี่น้องใหญ่อยู่ได้สบายเลยนะครับนี่ กว้างสามยาวเจ็ด เป็นพื้นสมาร์ทบอร์ดหนายี่สิบสองมิลนะครับ เป็นโค้งใหม่ นี่ก็จะเป็นตรงโค้งเหล็กก็ได้นะครับโค้งใหม่อย่างที่ก็ได้คือกันนะครับพี่น้อง บนบานครับระแนงนี่ก็สูงเมตรหนึ่งนะครับ ระแนงเมตรหนึ่งนะครับส่วนให้มากะเอาสับใดเข้ากับพี่น้องแล้วเขาที่เลือกเลยนะครับ ผมก็เพิ่มไปอีกยี่สิบเซนนะครับผมเป็นเมตรยี่สิบนะครับ ระยะที่ยกขึ้นมานี่ครับนี่ กาขึ้นมาอีกนะครับ เพื่อแบบป้องกันคนตกไปได้นะครับ เป็นทรงแบบบ้านสมัยเก่าแน่หน่อยครับแล้วก็ ออกยุคสมัยใหม่แน่นะครับปนกันไปนะครับ เห็ดปะปนกันไปนะครับ ทั้งก็สีใส่เป็นสันไทยนะครับสันไทยที่เป็นเสียงดังๆนะครับยามฝนตกดังอยู่คือว่าแหละครับแต่ว่าเขาห้องผมตีฝ้านะครับในห้อง อยู่นอกก็เสียงดังแน่เวลาฝนตกนะครับ บรรยากาศเบื้องระเบียงครับ เป็นมุมที่มักที่สุดเลยนะครับนี่ ระเบียงนี่ไม่อยู่แต่ เทิงหนีนอนเล่นอยู่หนีนะครับเบื้อง เสียงเบื้องเสียงน้ำไหลนะครับ น้ำ บาดาลผมนะครับเฮ็ดแล้วไป ก็เฮ็ดเองแหละครับถ่ายคลิปวิดีโอลงอยู่เรื่อยๆนะครับผม ไหล เคิงทอเลยนะครับ สองห้องนอนครับผม สองห้องนอนหนึ่งระเบียงนั่งเล่นนะครับห้องนอน ห้องนอนขนาดสามเมตรคูณ สามจุดห้า เมตรนะครับซ้ำกันทั้งสองห้องครับห้องนอน นี่ฟ้าเปิดห้องให้พี่น้องเบิ้งอยู่นะครับ เมื่อห้องผมก่อนครับ ห้องผมนอนครับเบิ้งห้องผมก่อนเลยก็ได้ครับพี่น้อง ประตูเป็นลายมังกรนะครับ ผมมาลงสีลงสแลกเองนะครับทาเองสแลก ค่อยๆทาเองนะครับ เพื่อพี่น้องเอาไปเป็นตัวอย่างใดนะครับผม ห้องผมนอนเนี่ยเป็น ติดกับฟังบรรยากาศทุ่งนาฟังนี้เลยนะครับ พาเปิดเบิ้งครับ ประ <coughs> ตูไล่มังกรปีมังกรปีมังหันครับนี่ ได้ได้ไล่มังกรมากครับพี่น้อง ท่านได้เก็บที่นอนขึ้นอยู่พี่น้องกองอ้อยอคือเก่าอยู่ กลางคืนผมเอาม่านบังไว้ครับมัน แดดไอแสงมันส่อง เข้ามานี่เงียบเลยนะครับปิดประตูเขา ชึบ เงียบกิ๊บเลยนะครับ นอนอย่างสี่แล้วครับอยู่ได้สบายสบายครับผม ตีฝ้าเนี่ยฝนตกก็เงียบนะครับเงียบสงบเลยเขามาในนี่ อืมยามหนาวๆเขามานี่บ่มีลมบ่มีถือลมเลยนะครับ หน้าหนาวอยู่นี่คืออุ่นเลยนะครับพี่น้อง ครับนี่ก็อยู่ได้แล้วนะครับผม บ่ต้องเลิศหรูบ่ต้องสวยหรูปาน ใดก็ได้นะครับขออยู่แล้วมีความสุขก็พอครับพี่น้อง เฮามัก แบบใดเฮาก็เฮ็ดแบบนั้นล่ะครับพี่น้องผมมักแบบนี้ผมเฮ็ดแบบนี้ผมมีความสุขแล้วนะครับ ผมได้ถ่ายลง YouTube เป็นความทรงจำผมไว้พร้อมนะครับ ห้องนี้คือกันครับพี่น้อง นี่คือกัน พาเขามาครับ <coughs> พื้นนี่เป็นสมาร์ทบอร์ดแต่ว่าผมเอาเป็นแบบเสื้อน้ำมันมาปูนะครับผมเสื้อมันหนาหนึ่งมิลนะครับค่อนข้างหนานุ่มๆนะครับของกันคือกันนะครับ เอามาปูอย่างนี้นะครับ มันจะนุ่มนะครับนุ่มแล้วก็สวย ข้างนอกก็เฮ็ดคือกันนะครับข้างนอก หน้าขดข้างนอกก็เฮ็ดคือกันพี่น้อง ข้างนอกเดี๋ยวก็เฮ็ดนะครับ เฮ็ดคือกันเห็นเป็นแบบเดียวกันนะครับอนาคตก่อนหาทุนหาเงินอีกก่อนนะครับ บ้านนี้นะครับ ผมซื้อเปมาใหม่ครับเปมานอนเปใหม่ครับข้างล่างผูกไว้หมาไทบ้านเพิ่นมากัดขาดเบิดนะครับ ไปท่านนำไปผูกนะครับผมว่าจะผูกนอนเล่นอยู่ข้างบนนะครับ ต่างกับใส่กระจกบ้านเราธรรมดาแหละพี่น้อง อย่างนี้บรรยากาศหน้าบ้าน ห้องนี้เห็นหน้าบ้านนะครับ พี่น้องท่านใดอยากไปเป็นตัวอย่างก็ ลองเบิ่งแบบได้นะครับผม ตามงบที่ผมมีผมมีหน่อยผมเฮ็ดตามหน่อยนะครับ <coughs> ไม้เป็นไม้ฟ้าเชื้อรานะครับไม้ฟ้าเชื้อราลายสักทองนะครับผมส่วนประตูจะเป็นไม้แท้นะครับพี่น้อง ประตูเป็นไม้แท้ ระเบียงนี่คือ ชิวดีเลยนะครับนี่นั่งลงนี่ครับปูเสือ ปูเสือปูสาดบ้านเฮาพี่น้องนี่ เหมือนนั่ง นอนเล่นเทิงนี้นะครับเอาเอาเปมาผูกข้างบนนะครับ ผูกนอนเล่นบนบ้านนี้นะครับ พอผูกไว้แล้วเขาก็ปิดประตูไว้นะครับเพราะว่าไว้ล่างหมากัดอูขาดเบิดเปขาดเบิด บรรยากาศเบิ่ง ต้นไม้กำลังจะเริ่มเติบโตนะครับผม ผมถ่ายหลายคลิปลงไปเรื่อยๆอยู่นะครับผม ต้นไม้กำลังจะเริ่มเติบโต ระเบียงนี่คือ บรรยากาศดีแห้งนะครับ เอาเสาใส่แล้วเอาขึ้นผูกไว้คือเก่านะครับ ว่าอย่างนี้ลม ฝุ่นก็ที่เขามาหนีแน่ประจำไม่แล้วนะครับฝุ่น ก็เฮ็ดไปสร้างไปนะครับ กับบ้านสวนเกษตรผสมผสานงบน้อยนะครับผม ฝากพี่น้องกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับช่อง YouTube บ้านสวน Channel เป็นกำลังใจให้ผมนะครับ เฮ็ดเกษตรผสมผสานอยู่กลางทุ่งนาแบบนี้ครับ แห้งแล้งนะครับ แห้งแล้งอีหลีพี่น้อง เอาไปเป็นตัวอย่างไปเป็นไอเดียใดเด้อครับ ถ้าอย่างชม วิวบ้านสวนของผมนะครับผม ส่วนรายละเอียดหม่องใดพี่น้องสงสัยก็คอยทักคอมเมนต์มาก็ได้นะครับ บ้านงบหน่อยๆของผมเนี่ยนะครับสร้างอยู่สามรอบ นี่ผมก็เลือกของเลือก วัสดุเองเบิดนะครับผม ก็จะได้ราคานี้นะครับสร้างเอาแค่แสนเดียวนะครับ รวมทุกอย่างนะครับลงเทพื้นทั้งอย่างแล้วนะครับรวมในราคาแสนเดียวนะครับ จะได้คุ้มแห้งนะครับได้คุ้มแห้งราคานี้ หาใส่บ่ได้แล้วราคาสร้างแสนเดียวนี่พี่น้อง ยับลงข้างล่างเดี๋ยวพาพี่น้องลงมาข้างล่างมึง บรรยากาศประมาณนี้เลยนะครับนี่ ช่วงหน้าหนาวบางหันนี่โอ้หนาวแห้งครับพี่น้อง นอนนี่คือเขาแต่ห้องเลยนะครับหนาวอีหลี ห้องน้ำอยู่ข้างล่างนี่ว่าเขาก็ยากหนาว มาถูขี่นกมาขี่ใส่ถูก็บ่ออก ลงมาข้างล่าง มันก็ใส่เป็น ประตูธรรมดาเท่านี้ครับนี่ก็ปิดง่ายๆจังซี่ครับ กันไว้ซ้ำนี่กลางคืนบ่ได้กันหมากันแมวขึ้นไปนะครับ หมาจะว่าขึ้นไปเพิ่นก็นอนอยู่ล่างนะครับหมานอนอยู่ล่างเบิดเลยเพิ่นมันกัดเปผมนอนขาดเบิด ซื้อมาใหม่แล้วนะแต่ว่าเอามาเปลี่ยนเอามาเปลี่ยนเดี๋ยวมันเกิดมากัดของผมอีกคือเก่า หมาผู้อื่นนะครับ นี่ ข้างล่างโค้งใหม่จังซี่นะเป็นห้องยางหันกับยังยางสบายเลยนะครับผมโค้งใหม่นะครับ สูงสามเมตรนะครับผมความสูงเนี่ยสามเมตร ยางสูงเลยนะครับนี่ก็ เห็ดลงมาอีกพักหนึ่งนะครับเป็นระเบียงนางเล่น นี่ ลมแบบโป่งๆเลยนะครับนี่ลมเย็นเลยนะครับนี่พี่น้อง ลมยางเย็น ข้างล่าง ส่วนมากอยู่เทิงหมองระเบียงหันคือดีสุดนะครับ นั่งเล่นนอนเล่นอยู่หันนะครับผม บนบ้าน พาเบิ่งอย่างละเอียดแล้วนะครับผมเปิดบ้านให้พี่น้องได้เบิ่งเล่นครับ ต่อไปเขาของมันหลายขึ้นหลายขึ้นเรื่อยๆอาจจะว่าได้เปิดทั้งห้องนอนให้พี่น้องได้เบิ่งนะครับผม แต่ตอนนี้เขาของซื้อเข้าบ้านเนี่ยหลายปานใดนะครับ พาเบิ่งพาอย่างใดนะครับพี่น้อง ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่อง YouTube บ้านสวน Channel ครับพี่น้องเป็นกำลังใจให้ผมเพจคลิป YouTube ลงไปเรื่อยๆนะครับ ถ่ายสวนเจ้าของไปนะครับว่างก็ถ่ายลงให้พี่น้องได้เบิ่งนะครับ ก็ซื้อกล้องวงจรปิดมาติดไป ติดกล้องไว้น้ำนะครับ เพื่อเขาแวบเข้าไปในบ้านเขาบ่อยู่เผลอชั่วโมงหนึ่งสี่ก็บ่ได้นะครับอันตรายให้กัน มีกล้องป้องกันไว้นะครับ สำหรับคลิปนี้ผมมีลาพี่น้องไปเพียงส่ำนี้ได้บ้านครับ เดี๋ยวพารีวิวเบิ่งใหม่อีกเรื่อยๆนะครับผมฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่อง YouTube บ้านสวน Channel นะครับ เฮงๆรวยๆทุกท่านทุกคนที่รับชมเบิ่งอยู่ตอนนี้ครับ ลาไปเพียงส่ำนี้ครับขอบคุณสวัสดีครับ